จะมาลองใช้งาน Sound Interface ของตัวนี้ดูนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับใช้ต่อกีตาร์เอาไว้บันทึกเสียงกับโทรศัพท์เราสั่งชนิด Type C มา ราคาแค่ใบแดงใบเดียวเองนะ ลองดูใช้งานดู ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวบันทึกเสียงนะครับ จุดต่อไปพอร์ตเนี้ยด้านนี้เป็นปลั๊กแจ็คนะเราจะต้องมีตัวจอยต่อเป็นปลั๊กแจ็คนี่ครับผมจะเป็นปลั๊กแจ็คมาต่อเข้าแจ็คขนาด 3.5 มิล ตัวนี้ก็เสียบเข้า แล้วตัวนี้ผมจะลองเอาเสียงจากโทรศัพท์เครื่องนี้จากคลิปนะครับเราจะเล่นไฟล์นี้ ไฟล์เพลงนี้ แล้วก็ให้ผ่าน Sound Interface ตัวนี้ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอด้วยเครื่องนี้จะทำหน้าที่บันทึกเสียงต่อ Type C เรียบร้อย เนี่ยจะใช้แอปนี้ในการบันทึก นี่เลยครับ มาที่วิดีโอ เราจะมาฟังเสียงดู กดบันทึกแล้วก็สั่งให้เล่นเพลง นี่ตอนนี้กำลังเล่นเพลงอยู่นะครับ จะมาฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไง เอาละพอแล้วแค่นี้เดี๋ยวรู้เรื่องสิ้นสุดการบันทึก จากนั้นมาฟังเสียงดูปุ๊บเปิดไฟล์เพลงนี้ออกมาอันนี้บันทึกไว้เมื่อครู่นี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีเสียงน้อยรบกวนก็เดี๋ยวค่อยไปปรับเกณฑ์ไปปรับความดังให้เสียงที่ออกมาก็จะเป็นเสียงที่สามารถไลฟ์สดได้โอเค ตามนี้ครับ สรุปแล้วก็คือ Sound Interface ตัวนี้ก็สามารถบันทึกเสียงเอาไว้ไลฟ์สดได้ แต่ต้องปรับเสียงตัวรับปรับไมค์ของเครื่องนี้ให้ดี อย่าให้มันแตกเสียงพร่าแค่นั้นเองนะครับ